ดินสอครับ ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้สีอะไรครับ
สีชมพู
สีชมพูหวานแหววเลย อ้าว เขาให้ กากบาท อะไรที่หนัก กากบาทหนัก กากบาท โอเค Good boy กากบาทลูก กากบาทเร็ว โอเค อ่ะ ภาพต่อไปอันไหนหนัก อันไหนหนักกากบาทเลยลูก โอเค อ่ะ ภาพนี้ อันไหนหนักกากบาทครับ อันสุดท้ายอันไหนหนัก กากบาท โอเค เอาอันนี้ ดูนะ อันนี้หม่ามีให้วงกลมอันที่มีน้ำหนัก มากที่สุด นี่ อันไหนน้ำหนักมาก ดูจำนวนแล้ววงลูก โอเค อ่ะอันนู้นอันไหนหนักกว่ากัน โอเค วง โอเค อันนี้ อันไหนหนักกว่ากันลูก วง ข้อสุดท้าย อันไหนหนักกว่ากัน วง ลิจังดูอันนี้ อันนี้มีกี่ลูก
1 2
อันนี้มีกี่ลูก
1 2 3 4
โอเค อันนี้มีกี่ลูก
1
อันนี้มีกี่ลูก
1 2
อันนี้มีกี่ลูก
1 2 3 4
โอเค อันนี้มีกี่ลูก
1
อันนี้มีกี่ลูก อันนี้นับดีๆนะ นับที่หางมันก็ได้ หางยาวๆมันน่ะ นับดิ
2 3 4 5
five โอเค very good อันเนี้ย
1 2 3.
โอเค very good อ้าวหน้านี้โจทย์ว่าอะไรนะ เดี๋ยวมามีอ่านแป๊บหนึ่ง ทับภาพแสงสว่างมากที่สุด โอเค ภาพแรกอะไรสว่างสว่าง วงกลม ใช่ด้วยพระอาทิตย์สว่างที่สุด แล้วอันนี้ภาพนี้ อะไรสว่างสว่าง นี่อะไรลูก
สว่าง
สว่าง โอเค วงลูกวง ใช่ อันนี้เขาเรียกตะเกียงลูกตะเกียงสว่างมากเลยนะ เห็นไหม
แต่อันนี้มืด
อันนี้ไฟมัน อันเล็กนิดเดียวเอง อันนี้ไฟอันเบ้งเลย ดวงเบ้งเลย เลยสว่างนะลูกนะ อ้าวหน้านี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เขาบอกว่าให้วงกลม สีเดียวกับภาพนี้ สีอะไร อันนี้สีอะไรลูก เรียกสีอะไร
สีพิง
pink โอเค ชมพูนะครับ อ่ะ อันนี้สีอะไรลูก
สี yellow
เอ้ย ใช่ที่ไหน อันนี้สีอะไร
สี orange
orange อันไหน orange
อันนี้
อันนั้นสีอะไรลูก
red
red เขาบอกให้วง orange สีมันเพี้ยนนิดนึง อันนี้มัน yellow อ่ะ วง yellow ก็ได้ลูก หนังสือมันเพี้ยนนิดนึง โอเค อันสุดท้ายสีอะไรลูก
สีกิน
อ่ะ วง green โอเค good boy เอาหน้านี้